วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคอนเซปต์อันหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ทุกคนต้องรู้ถ้าหากว่าอยากพัฒนาตัวเองค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ cognitive diffusion นะคะ เป็นเทคนิคอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเจาะลึกลงรายละเอียดกันค่ะว่ามันคืออะไรแล้วต้องฝึกยังไงนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเข้ามาเจอกันวันนี้นะคะ ชื่อนิดานะคะ นิดาเป็นโค้ชมืออาชีพนะคะ เป็น Master Certified Coach แล้วก็เป็นโค้ชที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนา self esteem นะคะ ความสำเร็จ mindset แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์การเลี้ยงลูกแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจเข้ามาปรึกษากันนะคะ ก็มีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟฟิศที่ชิดลมนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เรามีทั้งแพ็กเกจเป็นรายครั้งแล้วก็เป็นแพ็กเกจที่เป็นปีแล้วก็ 6 เดือนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของ cognitive diffusion cognitive diffusion คืออะไร cognitive diffusion นะคะเป็นเทคนิคที่มาจาก acceptance and commitment therapy หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า ACT นะคะมาจากคำว่า ACT ตัวย่อนะคะ ACT เนี่ยนะคะเป็น mindfulness approach นะคะในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของเราที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะซึ่งการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะมันก็ต้องมีทั้งอารมณ์ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะทีนี้เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นะคะโดยการทำความเข้าใจอย่างมีสตินะคะกับความรู้สึกต่างๆนะคะเวลาที่เกิดความรู้สึกลบต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเราจะมีวิธีการบริหารจัดการยังไงนะคะก็จะใช้วิธีต่างๆเทคนิคต่างๆของ ACT เข้ามาช่วยค่ะทีนี้ปกติบางครั้งบางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะไปได้ยิน เรื่องของการคิดบวกนะถ้าเราคิดลบคิดอะไรก็อย่าไปคิดถึงมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะค้นพบว่าบางครั้งอะค่ะมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะความหมายหมายถึงว่าก็ถ้าคุณมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเช่นฉันรู้สึกไม่ดีพอฉันรู้สึกไม่มั่นใจฉันรู้สึกว่าฉันจะทำไม่ได้ฉันรู้สึกกลัวแล้วเราจะไปบอกตัวเองว่าเอ้ยอย่ารู้สึกอย่างนั้นให้รู้สึกอย่างอื่นแทนเนี่ยมันก็เหมือนกับการปฏิเสธความรู้สึกที่แท้จริงที่เรามีอะค่ะนะคะมันก็จะเกิดการต่อสู้กันในตัวเรานะคะซึ่งก็จะไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นนะคะทีนี้ใน therapy สายของ ACT เนี่ยนะคะก็จะเชื่อว่านะคะเราเนี่ยยอมรับความรู้สึกเหล่านั้นไปเลยแต่ไม่ได้ยอมรับว่าจริงนะเราเหมือนกับการยอมรับแล้วก็มองว่า นี่คือความคิดที่เกิดขึ้นนะคะนี่แหละคือเทคนิค cognitive diffusion คือการที่เรามองความคิดของเราและรับรู้ว่ามันแยกส่วนกับตัวเรานะคะการที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอไม่ได้แปลว่าฉันไม่ดีพอจริงๆแต่มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นและทำให้เรารู้สึกบางอย่างนะคะทีนี้วิธีการคือให้เราใช้ประโยคนี้ค่ะเวลาที่เราเกิดความคิดเหล่านี้ฉันไม่ดีพอฉันไม่เก่งพอฉันทำไม่ได้ฉันกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์ฉันกลัวฉันไม่สามารถทำสำเร็จได้ฉันกลัวความล้มเหลวอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะให้เราเติมหน้าประโยคอะค่ะที่สิ่งที่เราจะพูดว่าฉันกำลังสังเกตว่าตัวเรากำลังมีความคิดจุดๆๆนะคะทุกคนก็ไปพูดให้เหมาะกับภาษาของตัวเองเนี่ยนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นนิดานะก็จะพูดว่า นิดากำลังมีความคิดว่าจุดๆๆนะคะหรือว่าเนี่ยนิดาเพิ่งสังเกตว่าตัวเองอะกำลังมีความคิด ที่ว่าจุดๆ นะคะเช่นไม่อยากทำสิ่งนี้เลยถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันไม่สำเร็จจะทำยังไงอะไรก็ว่าไปนะสำหรับแต่ละคนก็ นึกอะไรมีความคิดอะไรเกิดขึ้นนะคะให้พูดออกมาว่าฉันกำลังมีความรู้สึกว่าจุดๆๆมันช่วยอะไรมันช่วยเราเห็นว่ามันคือแค่ความคิดเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ความจริงนะคะ มันเป็นความคิดซึ่งความคิดนี้แยกส่วนและไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวเราเองทีนี้พอเราเห็นแล้วว่ามันเป็นแค่ความคิดนะคะเราก็จะแยกมันออกจากตัวเราได้แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการมันได้ทีนี้ทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญล่ะคะก็เพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อยให้ความคิดหรือว่า thought ของเราเนี่ยนะคะมันเป็นผู้เผด็จการเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเราเนี่ยนะคะเราก็จะไม่สามารถทำเป้าหมายต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหน้าที่การงานธุรกิจความสำเร็จการเงินความสัมพันธ์ความรักการเลี้ยงลูกอะไรต่างๆเนี่ยให้สำเร็จได้นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่พอเราจะไปทำอะไรที่มันออกนอก comfort zone ของเรานะคะมันก็จะทำให้เรานึกไปถึงตอน5ขวบที่ฉันเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ตอน7ขวบที่ครูเคยว่าฉันไม่ฉลาดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เราเกิดความกลัวความรู้สึกไม่ดีต่างๆเหล่านี้แล้วความคิดนั้นที่เกิดขึ้นในหัวเราก็จะทำให้เราหลีกหนีที่จะไปทำสิ่งเหล่านั้นซึ่งจะนำพาให้เราประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้รับผลลัพธ์ต่างๆที่เราอยากที่จะมีในชีวิตเนี่ยนะคะเราก็จะต้องใช้เทคนิค cognitive diffusion นี้แหละค่ะนะคะในการแยกแยะแยกให้ออกนะคะว่ามันเป็นเพียงความคิดเท่านั้นทีนี้นอกจากพูดแบบที่บอกไปแล้วนะคะก็มีอีก2วิธีค่ะอันที่2นะคะให้นึกเหมือนกับว่ามันเป็นก้อนเมฆค่ะความคิดนี้เป็นเหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาแล้วมันก็ลอยไปมันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นมาในหัวเราเพราะว่าอะไรบางอย่างในอดีตเท่านั้นนะคะแต่มันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวเราเลยนะคะเช่นวิถ้าไปทำอันนี้มีโอกาสเรื่องงานเข้ามานะคะแล้วก็เราก็แบบเกิดความคิดขึ้นมาทันทีเลยว่าอุ๊ยทำแล้วต้องล้มเหลวทำแล้วล้มเหลวแล้วจะเป็นยังไงก็นึกว่ามันคือความคิดที่อยู่ในก้อนเมฆแล้วก้อนเมฆนั้นลอยมาแล้วมันก็ลอยไปค่ะแล้วเราก็มองก้อนเมฆเหมือนกับเราจินตนาการนะคะหลับตาก็ได้นะคะ เสมือนกับว่าเห็นก้อนเมฆที่มีความคิดของเราเนี่ยนะลอยมาแล้วมันก็ผ่านไปอย่างช้าๆช้าๆถ้าระหว่างนั้นสมองเกิดมีคิดเรื่องอื่นขึ้นมาอีกนะคะนอกจากไม่ดีพอแล้วก็ยังเป็นคนไม่เก่งอีกอ่ะมาละก้อนเมฆก้อนที่2นะคะลอยมาลอยมาลอยมาแล้วก็ลอยไปจากไปนะคะอันนี้ก็คือวิธีการที่2อันที่3นะคะคือตั้งชื่อให้กับเจ้าสมองความคิดของเรานะคะสมมุติว่าเราให้ชื่อลินดาทีนี้พอลินดาส่งความคิดนี้มาให้เราส่งตอนนี้มาให้เรานะคะว่า เฮ้ยเธอไม่ดีพอเลยเธอทำไม่ได้หรอกถ้าเธอทำไปเธอก็ล้มเหลวเดี๋ยวคนอื่นก็จะหัวเราะเยาะเย้ยเธอนะเราก็จะหันไปบอกว่า ลินดาขอบคุณนะที่ส่งความคิดนี้ออกมาเพื่อมาปกป้องฉันไม่ให้ฉันอะไปทำอะไรที่จะเสี่ยงถูกวิพากษ์วิจารณ์นะแต่ความคิดนี้เนี่ยมันเป็นความคิดที่ไม่จริงนะแต่ว่าขอบคุณนะที่ส่งความคิดนี้มานะคะเราอาจจะไม่ต้องไปเถียงกับลินดาก็ได้ค่ะนะคะเราก็ขอบคุณลินดานะคะแล้วก็รับรู้ว่านี่คือความคิดนะคะแล้วก็ใช้3วิธีนี้ประกอบกันด้วยนะคะก็อันที่1สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือ ฉันมีความคิดที่ว่าจุดๆหรือว่าฉันกำลังสังเกตว่าฉันมีความคิดที่ว่านะคะที่2คือใช้ก้อนเมฆลอยมาแล้วลอยไปนะคะที่3ก็คือขอบคุณลินดานะคะนั่นก็คือจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะคะลินดาก็ยกตัวอย่างขึ้นมาขำๆทุกคนควรจะมีชื่อค่ะซึ่งวิธีหนึ่งที่ดาจะช่วยลูกค้าเนี่ยสามารถจะรับมือกับอีโก้นะหรือจิตใต้สำนึกหรืออะไรต่างๆของตัวเองนะคะที่ส่งข้อความที่ไม่ค่อยมีประโยชน์มาให้เราเนี่ยนะคะเราก็จะให้ตั้งชื่อค่ะนะคะจะชื่อลินดาชื่อทอมชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่ละคนจะตั้งกันเลยนะคะซึ่งก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เราแยกได้ค่ะว่านี่ไม่ใช่เราแต่เป็นคนอีกคนหนึ่งนะคะเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งที่มีบทบาทในการพยายามจริงๆเขาหวังดีนะเสียงเนี้ยเขาต้องการปกป้องเราไม่ให้เราต้องเจอกับความล้มเหลวเจอความรู้สึกไม่ดีเจอความรู้สึกเครียดอะไรต่างๆนะคะแต่อย่างที่เราพูดกันไปแล้วนะคะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ที่เราจะใช้ชีวิตแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตไปตามตอสอันนี้หรือลินดาเนี่ยนะคะจะเผด็จการหรือว่าบงการชีวิตเราทำให้เรายังติดอยู่ที่เดิมนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีผลลัพธ์ในชีวิตแบบที่เราต้องการได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองไปใช้กันดูนะคะกับ3เทคนิคนี้นะคะในการรับมือกับความคิดที่เกิดขึ้นในหัวของเราค่ะนะคะสำหรับใครที่ต้องการพัฒนา self esteem นะคะพัฒนาความมั่นใจที่เป็นของแท้ๆจากภายในนะคะแล้วก็อย่างที่รู้กัน self esteem เนี่ยส่งผลต่อผลลัพธ์ทุกด้านในชีวิตนะคะมาเจอกันได้ค่ะวันที่ 19-20 สิงหาคมนี้นะคะมีเวิร์กช็อป Radical Confidence นะคะ จัดปีละครั้งเท่านั้นนะคะ มายกระดับ self esteem อย่างได้ผลจริงๆ มาทำแผนเฉพาะบุคคลสำหรับแต่ละคนนะคะ ที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนายกระดับผลลัพธ์ในทุกด้านของชีวิตตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็มาเรียนรู้กันลงลึกกันเลยค่ะสำหรับใครที่อ่านหนังสือ Shine Within ของนิดาไปแล้วนะคะ อันนั้นเนี่ยเป็นแค่เศษเสี้ยวของเรื่องที่เราจะคุยกันในเวิร์กช็อปนะคะ เรียกว่าทุกคนมาเรียนเนี่ยจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ self esteem เลยล่ะค่ะนะคะ ตอบคำถามที่ว่าสำหรับใครที่เป็นโค้ชเป็นนักจิตวิทยา เป็น practitioner เป็นนักบำบัดหรือใครก็ตามค่ะที่ทำงานกับคนนะคะ แล้วก็สนใจที่อยากจะเรียนรู้ว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างที่เอาไปใช้ยังไงนะคะ บอกเลยค่ะว่ามีประโยชน์มากๆแล้วควรที่จะมาเข้านะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ แก่นของการพัฒนาตัวเองก็คือการพัฒนา self esteem นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเรียนเทคนิคนู่นนี่นั่นมา แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วมันจะมาใช้ยังไงกับการพัฒนา self esteem หรอนะคะ ก็มาเข้าในเวิร์กช็อปนี้ค่ะ 19-20 สิงหาคมเจอกันนะคะ ใครที่อยากพัฒนาตัวเองกันอย่างจริงจังนะคะ ไปติดตามเนื้อหาเต็มๆของนิดาได้นะคะ ในคลิปยาวๆที่ช่อง YouTube Channel Coach Nida เลยค่ะ